สวัสดีค่ะ รอเพื่อนแป๊บนึงนะลูก <coughs> สวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับออเดย์ เดี๋ยวเรามาลุ้นคะแนนกัน <laughs> ว่าใครได้เท่าไหร่ <laughs> ระบบนี้ดีมาก มันแจ้งแม้กระทั่งว่าคุณผิดข้อไหนนะจ้า
วันนี้เลยเหรอคะมิ
ใช่ ก็วันนี้สิก็สอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู แล้วเดี๋ยวเราให้ดูข้อสอบด้วย เพราะว่าคาบลูกเสือ มันละไม่เรียนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูของที่เราทำไว้
มิดค่ะ ไอช้อยที่มันกอขออันนั้นนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ใน SB อ่ะหนูตอบอันหนึ่งแต่หนูแชทกับมิดอีกอันหนึ่ง
อ่าแล้วหนูตอบอะไรอ่ะหนูตอบอะไร
สรุปคือหนูตอบในแชทค่ะมิดหนูไปดูมาใหม่แล้ว
<laughs> ก็ในแชทไงก็เอาในแชทที่ส่งมาใช่ไหมล่ะถูกไหม เออ ก็เดี๋ยวก็ถ้ามันถูกก็ไปบวกในแชทก็แค่นั้นเองไม่มีปัญหา <laughs> ครบยังคะเหลือใครเหลือเฟิร์มอลิสคนสวย
มิสคะหนูไปเอาของแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูมา
ได้ค่ะลูกได้ค่ะได้ค่ะ โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนเข้ามาแล้ว โอเคนะคะ เหลือใครอลิสยังไม่เข้านะใช่ไหม วันนี้อลิสเข้าเรียนหรือเปล่า เข้าเรียนไหมเข้าเรียนเหรอคะ เรียนเหรอ สวัสดีครับสตางค์ สวัสดีครับเฟิร์ม นะคะอลิสยังไม่เข้า อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูนะคะ วิชาที่ เรียนที่สอบไปแล้วนะคะ อ่ะเราจะดูวิชาที่หนูสอบไปแล้วของมิน้อยนะคะเพราะว่าคาบลูกเสือเราปิดคอร์สแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยคาบลูกเสือก็คือจริงๆแล้วถ้าหนูยังไม่สอบเนี่ยมิน้อยก็จะติว เน็ตค้างใช่ไหม มีน้อยก็จะติวให้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยติวทบทวนให้แต่เผอิญว่าของเราสอบไปแล้วก็จะเฉลยให้เหมือนกันนะคะ <laughs> ได้ยินชัดไหม ไม่กระตุกกระตุกคืออะไรของครูกระตุกใช่ไหม ใช่ใช่กระตุก
เพื่อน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 บอกว่าไม่ตกไม่ตกไม่ตกค่ะ
อ๋อนึกว่ากระตุกกระตุกกระตุก ไม่ตกไม่ตกไม่ตกโอ้ยเอาไปรวมกับคะแนนเก็บมันไม่ตกอยู่แล้วลูก ใช่ไหม ก็คือว่า ทั้งหมด20เท่าไหร่นะ25ข้อถูกไหมคะมันจะคิดว่าคุณเขาจะคิดให้เลยนะว่าคุณถูกกี่ข้อจาก 100% คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์เต็ม 100% คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์เขาคิดให้เสร็จเลย อ่ะมา อ่ะมา <laughs> คุณมันบนไม่ทันแล้วลูก มันบนไม่ทันแล้วจ้าเอาช่องข้อสอบดาดาดา <laughs> อ้าวนะคะเล็กนิดนึงนะหนูก็เพ่งนะคะเพราะว่ามันได้แค่นี้ ทั้งหมดมันก็ เห็นชัดไหมเดี๋ยวตอนนี้ขยับให้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงตารางด้านหน้าคือครูไม่บอกนะว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ดูเองคือคะแนน เต็ม25นะด้านนี้คือคะแนน เพราะเดี๋ยวจะขยับให้ว่าผิดกันตรงไหน เขาจะขึ้นแค่2คนค่ะเนี่ย เห็นไหมมีแค่ฮารุกะ กับใครกับ แต่ว่าข้อ2นี้ก็คือถูกเยอะข้อ ข้อ3ผิดหมดยกเว้น ข้อสี่ ข้อสี่มีนี่ไม่ค่าถูก ปุ้นผิดอยู่คนเดียว เห็นไหมมันจะข้อหก ข้อหกถูกอยู่คนเดียว คุณเป็นอะไรกันคะข้อคุณข้อเจ็ดข้อเจ็ดก็คืออย่างครึ่งๆนะข้อแปดสี่ถูกห้าถูกหกถูกเจ็ดหนูดูนะ ว่าใครถูกผิดตรงไหนจดไว้หรือยังคะแนนได้50%ขึ้น50%ทุกคนแหละ ก็คือพาร์ทขึ้นไปอ่ะ นะ ดังนั้นเนี่ยหนูดูดีๆนะว่ากดทุกช่องหรือเปล่าอีกต่างหากใช่ไหม เวลาที่หนูอ่านดูตรงไหนข้อไหนอะไรยังไงนะอ่ะทีนี้หนูมาดูตรงตัวข้อสอบ ตัวข้อสอบครูจะนำเข้าด้วย เดี๋ยวนะ ตัวข้อสอบครูจะนำเข้าด้วยตารางนี้แล้วกันนะคะให้ดูตารางนี้ก่อน ตารางข้อสอบก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ป้อนเข้าไป แล้วก็พอไปปรากฏอยู่ที่หนูอะนะคะ พอไปปรากฏอยู่ที่หนูมันก็จะเป็นข้อสอบอีกแนวหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันมีก็คือ25ข้อ นะคะ25ข้อ เดี๋ยวจะดูให้อีกไฟล์หนึ่ง อันนี้ก็คืออีกไฟล์หนึ่งมันจะมีทำไว้30แหละ แล้วครูก็เลือกเอานะคะดังนั้นหนูดูนะคะว่านี่คือข้อสอบที่ครูให้หนูทำไป มันมีทั้งหมดก็คือ25ข้อ อย่างเช่นข้อที่1เขาถามเกี่ยวกับ อันนี้โจทย์มันอาจจะไม่ชัดนะ ดังนั้นเนี่ยเฉลยมันก็อยู่ด้านหลังนี้ เวลาที่ครูออกข้อสอบเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวครูจะไป ทวนให้ดูในตรงส่วนที่มันเป็นตัวข้อสอบที่ครูหยิบมา ในนี้มันจะมีได้ คุ้นๆข้อไหนเวลาที่หนูอ่านโจทย์หนูจะคุ้นๆถูกไหมข้อสอบนี้ก็คือเป็นข้อสอบปลายภาคที่มีน้อยออกไว้เรียนไม่ได้เปิดเรียนออนไลน์นะคะดังนั้นก็คือจะหยิบข้อสอบที่ออกมาแล้วนั่นแหละนะที่ออกมาจำนะ เพราะว่าข้อสอบออกไปนานแล้ว ก็จะหยิบตรงนี้ละมา แต่ตรงนี้มันข้อนะคะหนูดูนะคะว่า ลักษณะที่ข้อสอบเนี้ยเมื่อเขาถามว่าภาพสภาพที่ไม่เหมาะสมในการแลกเปลี่ยนแก๊สปริมาณออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำบางทีมันมีน้อยมาก มันมีน้อยกว่าอยู่ในอากาศ เช่นในกรณีทางสูงนะ ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันร้อนมากๆนะคะออกซิเจนนะคะ เราจะเห็นว่าลักษณะของน้ำมันมีส่วนในการแลกเปลี่ยนแก๊สเหมือนกัน แต่สัตว์ ปริมาณก๊าซเนี่ยมันจะมีมากกว่าอยู่สำหรับสัตว์น้ำต่อไปข้อที่2อวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์น้ำนะคะ แก้ได้ไหม แก้ได้ไหม ไม่ได้ กดเดี๋ยวค่ะ พอมันแก้ในเน็ตปุ๊บมันก็จะค้าง สัตว์แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ในสัตว์น้ำส่วนใหญ่ก็คือใช้อะไรคะ กิวคืออะไรคุณ กิวคืออะไรคะลูก
เหงือกค่ะ
กิวคืออะไรคะ
เหงือกค่ะ
เหงือกใช่ไหมกิวคือเหงือกถูกไหมคะ ก็คือแลกเปลี่ยนแก๊สอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ข้อนี้ตอบได้เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ทีนี้ book lung นะดู book gill book gill อันคือแมงมุมนะคะมันคือแมงมุมนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสลาเมเดอร์นั้นใช้ปอดแล้ว เพราะว่ามันเป็นสัตว์เล็กนะคะ ใช่ไหมข้อ3ไหนขอดูข้อ3 อ๋อให้มันไม่ขึ้น <laughs> ข้อที่3ข้อฮะทำไมข้อที่3เรียงหรือว่ามันไม่เรียงหรือว่ามันไม่เรียงก็ได้เพราะว่าข้อสอบของครูมี30ข้อนะมันอาจจะไม่ตรงในนี้นะคะมันอาจจะอยู่ใน พอมันกดทีนึงมันโหลดช้ามากสัตว์ชนิดใดนี่ก็ไงคะนี่ไง นะคะบุ๊กกิวก็คือแมงมุม นั่นแสดงว่าหนูไม่ได้ตรงนี้ <laughs> โอ้ย ต่อไปหนูมาดูข้อที่4ค่ะลูกข้อที่4การลำเลียงสารโดยการแพร่เกิดขึ้นในสารอันนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้มีในตัวข้อสอบนะถ้าในนี้มันมี30ข้อครูก็ทำข้อสอบต้องจำได้ว่าโจทย์ของเราที่เคยทำไปมันคืออะไรเช่นสมมติว่าการลำเลียงสารโดยการแพร่นะคะเขาบอกว่าถ้าการแพร่เช่นสัตว์ชั้นต่ำหรือสัตว์ทุกการลำเลียงสารโดยการแพร่ก็คือการแพร่ของสารจากความเข้มข้นใช่ไหมคะเรียกว่าการแพร่แต่เจนเข้าไปในระบบหมุนเวียนเลือดดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสัตว์ที่มันมีลักษณะเป็นปอดก็สามารถมีการแลกเปลี่ยนแก๊สได้นะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าสัตว์ทุกชนิดนี่มันก็คือ กว้างไปถ้าสัตว์น้ำมันก็คือเปลี่ยนแก๊สโดยการอะไรนะสารเข้าสู่เซลล์โดยการแพร่อันจะคือข้อสอบมันกำกวมบางข้อครูก็ไม่ได้ไปลงนะคะจะเป็นบางข้อเท่านั้นนะคะ ต่อไปมาดูเช่นตั๊กแตนอันเนี้ยก็ไม่ได้ไปลง หนูดูแล้วกันนะคะอันนี้ก็ไม่ได้มีในข้อสอบนะแต่ให้เรารู้ไว้ตั๊กแตนมีวิธีทำให้แก๊สหมุนเวียนนะหนูอาจจะไปเจอในข้อสอบม.ปลายการเคลื่อนที่ของซิเลียเล็กๆจำนวนมหาศาลอันนี้ไม่ได้สอบอันนี้อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าเนี่ยถ้าลมช่องว่างของลำตัวของนกเพื่อทำหน้าที่ใดอันนี้ก็คือเพื่อสำรองอากาศไว้การแลกเปลี่ยนนะคะมีอยู่ข้อ1ข้อ7เซลล์ในร่างกายทำหน้าที่โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบหมุนเวียนเลือดเราเรียกหมุนเวียนเลือดหรือหมุนเวียนโลหิตนะคะ ทีนี้ข้อนี้เป็นข้อไฮไลท์ค่ะข้อนี้ air sac ไว้เพื่ออะไรแล้วมีปุนกับ <laughs> จริงๆกดครูไปกด สำหรับสุ่ม choice พอสุ่ม choice ปุ๊บตัวนี้มันดันเด้งไปอยู่ข้อหนึ่งใช่ไหม เวลานำเข้าปุ๊บตรงนี้มันจะเป็นข้อที่1แต่ไม่น้อยน่าจะลืมแก้ยังขำๆอยู่ดีนะข้อ1ตอบถูกทั้งข้อ1และข้อ2อย่างเงี้ยขำไหม <laughs> บวกคะแนนเพิ่มให้นะคะเนื่องจากว่าการสุ่มของ1แต้ม1คะแนนก็จะมีปูนตอบข้อนี้ไหมลูก ปูนตอบเก็บสำรองอากาศไว้ถ่ายที่นี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรมันมีอยู่ในนี้มีอยู่ในแชทนะคะได้แล้วถ้าตอบผิดนะคะเดี๋ยวไปบวกเพิ่มให้เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะมีข้อไหนอีก อันนี้ก็ไม่ได้มีอันนี้ก็ไม่ได้ไปลงนะเด็กๆบางทีโจทย์มันยาวน่ากลัวสำหรับเด็กๆไม่ได้ก็ไม่ได้ลงไปแต่ให้หนูรู้ไว้แล้วกันนะคะเช่นแมลงที่บินได้จะมีถุงลม spiracle นะคะส่วนนกก็จะมีถุงลมติดต่อกับปอดนะคะซึ่งโครงสร้างนี้ไม่พบในสัตว์บกในสัตว์สองพวกนี้ถุงลมน่าจะทำอากาศผ่านท่อลมหรือปอดไปยัง ได้อย่างรวดเร็วขณะบินนะคะต่อไปนะคะถุงลมของนกมีความสำคัญอย่างไร ต่อไปนะคะ ข้อความต่อไปนี้ อันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับนกนกเยอะเหลือเกิน ก็ไม่ได้หยิบไปหมดนะ อันไหนไม่เกี่ยว ที่เกี่ยวกับลมนกเนี่ยนะคะ แล้วก็แทรกเข้าไปอยู่ในช่องว่างเมื่อกี้ ก็ใช่ ช่วยให้ปอดรับออกซิเจนตลอดเวลาก็ใช่ แต่ว่าช่วยปอดในการแลกเปลี่ยนแก๊สนี่คือไม่ใช่นะ เพราะว่าอาจจะไปหยิบตัวอื่นมาลงของสัตว์ตัวอื่นบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ เขาถามว่าโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์ทุกชนิด มีลักษณะใดที่เหมือนกันจำไหมว่านะคะ หรืออยู่เช่นไส้เดือนอะไรพวกนี้ชื้นอยู่เสมอนะ จะมีความบางและชื้นอยู่เสมอออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะ ต่อไปข้อนี้น่าจะออกไปเนาะสัตว์ใดจำได้ติวไป medulla oblongata นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจคงไม่ออกหรอกจมูกและที่ไม่สามารถออกนี่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สแค่เป็นช่องของอะไร
ช่องผ่านของแก๊สค่ะ
ช่องผ่านของอากาศใช่ไหม ต่อไป อันนี้แน่นอนเลยข้อนี้ ขณะที่หายใจเข้าหายใจเข้า กล้ามเนื้อแถบนอกหดตัว กล้ามเนื้อแถบในคลายตัวกำบังลมหดตัวนะคะ พูดแล้วพูดอีกจำได้ไหมเอ่ย นักเรียนคิดจะกั้นใจตายเพราะอกหักจำได้ไหม จริงหรือไม่จริงออเดตอบหน่อย
ไม่
กั้นหายใจแล้วตายไหมออเดได้ยกตัวอย่างตายไหมตายไหม
ตอบได้ครับ
ตอบ
ตอบไม่ได้ผมตอบ
ไม่ได้นะ เพราะว่าจำไว้ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันมาก บอกว่าเธอจำได้ไหมคะ หายใจให้เร็วกว่านี้ ต่อไปค่ะ อันนี้ไม่ได้เอามาออกนะคะ ไม่ได้ทุกข้อเนาะก็หยิบมาบางข้อบางข้อก็ไปหยิบจากที่อื่นนะคะ ทีนี้แต่ว่าในตารางเมื่อกี้ตารางซ้อนกันอยู่นะคะ แล้วมันตัวเล็กมาก ถ้าจำไม่ผิดข้อนี้มีนะ สารเคมีในเลือดที่มีบท ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วถูกไหมคะ ว่าจะหายใจ สารด่างเยอะนะคะ ขึ้นอยู่กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ต่อไปข้อนี้ไม่ได้เอาไปออก ไม่แน่ใจข้อนี้ขอโทษ ข้อนี้เขาบอกว่าหากอะไรนะ หากร่างกายทำจะส่งผลให้ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเพิ่มมากขึ้น ระดับของไฮโดรเจนไอออนจะสูงขึ้นด้วย ดังนั้นถ้าร่างให้อยู่ในภาวะปกติได้อย่างไร ก็คือก็ขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา การทำงานจึงจะมีภาวะสมดุลนั่นเองนะคะ ข้อนี้โจทย์ยาวมากเลยได้นะข้อนี้นะ ต่อไป เมื่อท่านวิ่งออกกำลังกายและหอบหายใจ การเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์คล้ายๆ ก็หายใจสูงขึ้น เพื่อที่จะเอาเส้นเข้ามาเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเองนะคะ อันนี้นะ อันนี้น่าจะไม่ได้เอามาออกนะ เกี่ยวกับ oblongata กับสมองส่วนคอนะคะ ถามว่าคนเราจะหายใจกลืนและกลืนอาหารพร้อมสตางค์สตางค์ครับสตางค์ครับ
ครับ
ข้อนี้สตางค์ตอบข้อไหนอ่ะถ้าจำไม่ผิดออกอยู่นะข้อนี้
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว สตางค์บอกจำไม่ได้แล้วนะคะหายใจพร้อมกลืนอาหารไม่ได้นะถ้าหายใจพร้อมกลืนอาหารได้เป็นไงคะเมล็ดข้าวเม็ดข้าวหลุดเข้ารูหายใจทุกวันถูกไหม <laughs> ดังนั้นพร้อมกันไม่ได้นะคะ ต้องปิดอันไหนเปิดอันนั้นต้องปิดอันไหนปิดอันนั้นต้องเปิดนะคะไม่ได้ร่วมกันไม่ได้ถ้าร่วมกันนี่คือทำไมมีกินกินอยู่ทะลักออกจากจมูกแน่นอนเลยนะคะอันนี้ต้องระวังนะถูกไหมเราเรียกว่าการสำลักไงนะคะ อันนี้ไปแล้วอะไรการลมหายการหายใจเสียชีวิตไหม อ้าวใกล้หมดแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้ไปออกนะ ก็คือการคล้ายๆกันวนไปวนมาการสูดลมหายการสูด ลมหายใจเข้าและออกก็คือเกิดจากความเข้มของทุกอย่างคือเกิดจากความเข้มของคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดอย่างเดียวนะ จำไว้นะ ทีนี้เกี่ยวกับโรคบ้าง โรคนี้อาจจะมีมากกว่าในนี้นะคะเพราะว่าครูลงไปหลายข้ออยู่โรคถุงลมโป่งพองมีลักษณะอย่างไร จำไว้นะว่ามีพื้นที่ผิวของถุงลมเนี่ยมันถูกทำลายมันจะมีเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ดังนั้นเวลาที่เราจะหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกอ่ะมันผลักดันเอาคาร์บอนไดออกไซด์ ออกไปนอกร่างกายไม่หมดไปออกทางจมูกอ่ะไม่หมดนะมันก็ยังติดอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะผิวของปอดอ่ะนะเนื้อเยื่อของปอดนะคะดังนั้นเนี่ย พอออกซิเจนจะเข้าออกซิเจนก็เข้าได้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าอะไรถุงลมมันถูกทำลายอ่ะที่ครูให้ดูภาพอ่ะมันจะเป็นหลุมเป็นรูอยู่นะคะมันไม่ราบเรียบนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของ พื้นที่ของถุงลมถูกทำลายนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าปอดมันพองนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าน้ำเหลืองมีอยู่ในถุงลมเต็มไม่ใช่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดข้อนี้มีค่ะลูก ควันจากท่อไอเสียรถยนต์เก่าๆที่ขาดความเอาใจใส่จากเจ้าของอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เพราะอะไร นะเพราะว่าอะไรลูก เพราะว่ามีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปรวมตัวกับฮีโมโกลบินน่ะ Hb จำได้ไหมคะ เป็นสารประกอบที่ถาวรนะคะมันอาจจะทำให้เราสลบก็ได้ถ้าเป็นไม่เยอะก็คืออาเจียนวิงเวียนศีรษะนะคะแต่ถ้าเป็นมากๆก็คือนั่นน่ะล้มอยู่ตรงนั้นเลยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังอันนี้ก็ต้องระวังดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไปตลาดไปอะไรแล้วรถเยอะนะคะช่วงนี้แต่เราไม่ออกไปไหนอยู่แล้วเนาะช่วงนี้เรากลัวโควิดนะคะ เราก็ปิดไว้ปิดจมูกไว้นะคะ เรียบร้อย ขอกลับเข้ามาหน้าปกติแล้วกัน นะคะ เด็กๆ ตอนนี้รู้แล้วเนาะว่า เราจะทบทวนยังไงนะ แต่ว่าทุกคนที่ส่งงานครบนะ หนูไม่ต้องห่วง นะ หนูไม่ต้องห่วงเพราะว่าหนู ทั้งหมด 25 ข้อนี้ก็จะเอาไปหาค่าเฉลี่ยให้ได้เท่ากับ 20 คะแนน นะคะ ให้ได้ 20 คะแนนนะคะ ดังนั้น 20 ตรงนี้ก็จะไปบวกกับคะแนนเก็บทั้งหมดที่หนูมี บางคนได้เกรด3แล้วมั้งที่ดูมาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะดูให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> คือแบบว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยก็ต้องคีย์คะแนนส่งกันแล้ว แต่ว่า ดูแล้วแหละ คะแนนอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือใส่จิตพิสัยลงไปแล้ว ครูอยากรู้ไงว่าถ้าเด็กๆสอบเต็ม 20 เนี่ย เด็กๆ สมมติว่าไม่น้อย วิเคราะห์ว่าเด็กสอบได้แค่ 10 คะแนนจาก 20 สมมติ มีน้อยก็จะลองเอาคะแนนเก็บทั้งหมด แล้วมีน้อยก็ลองเอาจิตพิสัยใส่เข้าไป แล้วก็เอาคะแนนเก็บมันจะออกมา แล้วลองไปบวก แล้วดูข้างหลัง โอ้ย บางคนก็อีกนิดเดียวก็จะได้เกรด4แล้วมั้ง ดูอ่ะ ดูนะ แอบมองข้างเดียวไม่กล้ามองเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะไป วิเคราะห์อีกรอบหนึ่งนะคะ บางคนได้มาก บางคนได้น้อย มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งลูกเด็กๆนะคะ แต่ว่า คะแนนสอบถามว่าสำคัญไหมสำคัญสำคัญทุกช็อตทุกอย่าง แต่ว่าอย่าลืมนะว่าคะแนนเก็บมันมีมากกว่าคะแนนสอบ ถูกไหม แล้วครั้งที่แล้วที่คะแนนสอบกลางภาค ไม่มีเราไม่ได้สอบกลางภาค มิดน้อยดูจากงานทั้งหมดที่เราส่งตอนแรก แล้วคะแนนเก็บคะแนนสอบกลางภาค เอามาจากงานทั้งหมด อัตราเฉลี่ยงานที่หนูส่งทั้งหมดคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่เป็นคะแนนเก็บคะแนนสอบกลางภาค เพราะเราไม่ได้สอบ แต่พอมันมีสอบเก็บคะแนนทั้งหลาย มิดน้อยจะเอาคะแนนตรงนี้มาหารเฉลี่ยเป็นคะแนนรวมอยู่ในคะแนนสอบ นะคะ ดังนั้นคะแนนสอบกลางภาคส่วนใหญ่เด็กๆก็ทำได้ เด็กๆก็มีคะแนนอยู่แล้ว เพราะทุกคนส่งงานไม่ส่งก็ตามอยู่แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นทุกวิชาก็จะทำแบบนี้ บางวิชาเขาก็จะเก็บคะแนนเพิ่ม ตรงนั้นเอาไปบวกกับคะแนนงานนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่า ทุกวิชาก็น่าจะได้คะแนนแบบพอโอเคนะคะ เด็กๆ อย่าซีเรียสนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยว เปิดเทอมมานะคะ เราจะซีเรียสมากกว่านี้ <laughs> ใช่ไหมนะทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าอะไร เราเจอหน้ากันทุกวันอ่ะ แต่บอกห้ามกอดกันนะ ห้ามคุยกันอยู่ห่างๆกันนะ <laughs> ซีเรียสไหมล่ะ ถูกไหม ใช่ไหมห้ามเข้าใกล้กันนะใช่ไหมห้ามจับมือกันนะเดินห่างๆกันอย่างเงี้ยออเดย์จะมาจับมือหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกับสตังค์ไม่ได้นะ <laughs> นะคะ เฟิร์มจะมากอดคอกับพีมกับพีพีนานๆไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเราต้องมีระยะห่าง นะ แจ้งให้เดี๋ยวจะแจ้งลงในไลน์อีกทีหนึ่งหลังจากที่ส่งวิดีโอ รายการฉีดวัคซีนมาแล้ว เพิ่งได้รับเมื่อกี้นะคะประมาณ เดี๋ยวนะคะ เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่ได้หาก่อน มันมีตารางติวด้วยเดี๋ยวมิน้อยจะรวบรวมและส่งไปให้หนูทีเดียว แต่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งก่อนว่าวัคซีนมาแล้วแต่ว่าอ๋อเซฟไว้ เดี๋ยวจะส่งไปในไลน์หนูและไลน์ผู้ปกครองอีกทีหนึง กำหนดการฉีดวัคซีนของเด็กมัธยมม.1 ถึงม.6 ฉีดที่โรงพยาบาลประทุมวันที่ 27 ตุลาคมเวลา 13.00 อันนี้แจ้งแค่นี้ก่อนนะ นะคะ ก็คือต้องไปโรงพยาบาลประมาณตอนเที่ยง
เออ
เดี๋ยวยังไงอาจจะต้องนัดอีกทีโรงเรียนอาจจะพาไปหรือเปล่า
นิดน้อยค่ะ นิดน้อยค่ะคือถ้าเกิดว่ามี
ค่ะ
หนูกับเกดมีต่างจังไปต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
ก็ไม่ได้ฉีดอะดิ <laughs> วันที่ 27 นะลูก
เดี๋ยวทำให้ก่อนค่ะ
เราก็ต้อง สละสิทธิ์เลยนะ <laughs> ถูกไหมเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเลยนะ อีกหลายวันเนี่ยสอบเสร็จวันที่ 15 ใช่ไหม นับไปกี่วันนับไปกี่วันนับนิ้ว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 
มีครับแล้วฉีดของอะไรอ่ะมิ
ไฟเซอร์ค่ะลูก เดี๋ยวจะส่งไปให้นะหลังจากที่สอนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งเอกสารเดี๋ยวจะส่งข้อมูลว่าจิตของอะไรวันที่เท่าไหร่นี่บอกคร่าวๆก่อนแล้วว่าแต่งชุดยังไง มีระเบียบการหมดแล้วนะคะเดี๋ยวส่งไปให้ในไลน์นะลูกนะ เดี๋ยวส่งไปให้ในไลน์นะใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามิตรเขาส่งมาตอนที่มิตรจะสอนพอดีก็จะยังไม่ได้มีเวลาส่งไปให้เดี๋ยวรอหลังจากที่ส่งวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวมิตรจะส่งไปให้นะคะอันนี้บอกคร่าวๆไว้ก่อนนะบอกคร่าวๆไว้ก่อนก็คือจะเป็นไฟเซอร์นะคะ ก็ถ้าไปต่างจังหวัด สมมติว่าสอบเสร็จวันที่15ไปเดินทางเลย17 18 19 20 21 22 23 24โอ้ยตั้งหลายวันคุณ <laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่หนูกลับไปธุระอะค่ะสิ้นเดือนไม่ได้กลับปิดเทอมแล้วไม่ได้กลับค่ะ
เหรอ แล้วกลับวันไหนอ่ะหนูกลับวันที่เท่าไหร่
หนูยังไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวถามแม่ก่อนว่าเอารถไป
ก็ สอบเสร็จแล้วไปก่อนบอกแม่ <laughs> เกดบอกว่าสอบเสร็จแล้วรีบไปก่อนแล้วก็27ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วก็ต้องมาแล้วไหมใช่ไหมไปก่อน ปิดปุ๊บ17 18ไปเลยนะพอสัก25ค่อยกลับ26 25ค่อยกลับมา27เอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยไม่ได้กลับมาพักผ่อนอย่างน้อย1วัน ถูกไหม แล้วก็เปิดเทอมพอดีนะคะอ้าว ซูมตัดเฉยเลย โอเคไหมล่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวส่งเอกสารไปให้นะส่งเอกสารไปให้อีกรอบหนึ่งนะบอกคร่าวๆก่อนว่าเนี่ย เพราะว่า เมื่อวานไหมแม่เมื่อวานหรือเปล่าคุณแม่ของน้องเกดโทรมาเหมือนกันว่าจะฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ <laughs> เพราะว่าจะไปบ้านคุณยายใช่ไหมนะคะ ก็เลยบอกว่ายังไม่มีข้อมูลแล้วข้อมูลเพิ่งมานะคะ บางมันไล่โรงเรียนอ่ะ วัคซีนมันจะทยอยส่งมานะคะแต่ถ้าโรงเรียนไหนที่มีเด็กเยอะเขาก็จะไปฉีดที่โรงเรียนเลย แต่ที่นี่รายละเอียดนะเดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่งจะไปยังไง โรงเรียนพาไปเนี่ยเดี๋ยวส่งมาให้อีกทีหนึ่งนะคะแต่งชุดยังไงจะได้เห็นกันว่าเด็กเราอะไรเงี้ย โอเคไหมนะโอเคนะ ใครมีอะไรจะถามไหมคะไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วนะคะพรุ่งนี้มีสอบอีกไหมลูก ฮารุกะว่าไง
มิดคะเปิดเทอมวันไหนนะคะ
เปิดเทอมวันไหนใช่ไหมถ้าไม่เปลี่ยนแปลงของพี่มัธยมก็คือเปิดวันที่1 1 พฤศจิกายนที่ไม่ได้บอกว่าอ้าวก็ไปก่อนไงนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะแบบเปิดแล้วนะถ้าไม่มีอะไรก็คือวันที่1 พฤศจิกาแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร ก็อาจจะเหมือนที่รัฐบาลพูดว่าถ้าไม่พร้อมก็อีกทีหนึ่งก็คือประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถูกไหมคะเราต้องรอดูสาธารณสุขมาตรวจระบบโรงเรียนอะไรหลายๆอย่างว่าสรุปแล้วเปิดได้ไหมถ้าเปิดได้มาวันที่1แต่ถ้าไม่ได้จริงนะเราก็ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เราบอกวันที่1ไว้ก่อน ตอนนี้เรากำลังสำรวจเด็กๆอยู่นะคะว่าเอ๊ะใครจะมาเรียนใครจะเรียนอยู่ที่บ้านลืมถามเลย พีพีแจ้งความจำนงว่ามาเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมลูกใช่ไหมครับพีพีเฟิร์มแล้วก็อลิสสตางค์ด้วย เรียนที่ไหนครับแจ้งความจำนงเรียนที่ไหนครับที่คุณแม่ทำ
ไม่ทราบครับคุณแม่ครับเป็นคนกรอก
อ้าวเหรอแม่เป็นคนกรอกถามแม่ด้วยนะจะได้ตัวเองจะได้รู้ไง <laughs> พีพีเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมลูก มาโรงเรียนใช่ไหมพีพีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวถามพ่อด้วยนะเพราะว่าพ่อเป็นคนทำใช่ไหมพ่อกรอกใช่ไหมครับ เพราะว่าข้อมูลส่งไปที่ผู้ปกครองนะผู้ปกครองไม่ถามหนูเลยเหรอ <laughs> หนูไปถามพ่อนะลูกว่าพ่อกรอกไว้ว่ายังไงเฟิร์มเหรอลูกเฟิร์มแม่กรอกยังไงรู้ไหม รู้ไหม
โรงเรียนครับ
โรงเรียนอลิสล่ะอลิสล่ะอลิสล่ะคะลูก อลิสไม่ตอบ <laughs> โอเคนะเด็กๆนะคะใครที่ยังไม่รู้ไปถามคุณพ่อนะว่าเรียนที่ไหนนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือที่มัธยมน่าจะเรียนที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าเราก็ได้วัคซีนพอดีอย่างน้อยก็1เข็ม นะคะโอเคไหม วันนี้เอาไว้แค่นี้ลูกนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ